สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ขนำ
อาชาติก่อนเราเพียงเฮ้
ของเฮียตีแล้วก็เจ๊พิษนะครับ
ลูกเพียงเด็กดอกไม้เลือกต้น
บริษัท เอ็น พี Go Group นะครับซึ่งมีผู้บริหารเป็นเฮียตีกับเจ๊พิษนะฮะแต่งานปีใหม่ต้อนรับ
ใจเราสองคน เราสอง
ปี สองพันห้าร้อย
กันโสดกัน อ่ะ
หก
รักกันชอบกัน
สิบหกนะฮะ
ไม่ได้กันอาบุญเรานั้นไม่มี
บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
วันนี้มาในงานของวันเกิดเฮียตีร้านทุเรียนตลาดไอยาลานะครับผมบริษัทหจก เอ็น พี Go Food นะครับผมเป็นรองผู้บริหารครับผม
รองผู้บริหารอ๋อ
ครับผม
ขอขอขอดูผู้บริหารหน่อยหน้าผู้บริหาร
ถ้าผู้บริหารก็จะเป็น
ไหนไหนผู้บริหาร
เจพิษครับผมอันนี้คือเจพิษนะครับผม
อ่าผู้บริหารผู้บริหาร
อ่าสวัสดีสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปไปมุมมุมนู้นกันต่อไหมครับอ่า สัมภาษณ์พนักงานต่อกันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น
อันนี้อันนี้อ่า
เตรียมปิ้งย่างครับ
อ่า
เพื่อเป็น
ทีมงานทีมงาน
อันนี้คือทีมงาน ทีมงานหอหจก เอ็น พี Go Food ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับอ้าว เออ ตอนนี้เรากำลังย่างหมึกย่างหมูกันเลยครับ เตรียม สำหรับคืนนี้กัน
อ๋อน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 
อันนี้เฮียตีครับเดี๋ยวเราไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เฮียตีกันก่อนนะครับผม วันนี้ อันนี้ ซี อี โอ ใหญ่ของหจกครับ
อ่า
ครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ออเดิร์ฟครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มครับ
เต็มมา
ครับ
พรุ่งนี้จัดเต็มแสดงว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับผม
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ พาพาขึ้นข้างบนหน่อยไหม
อ่ะโอเคครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนกันนี้กัน
อ่าอ่าพาขึ้นข้างบนหน่อย อ่าอ่านี่
ถ้าใครอยากได้ feeling แบบ รับไอหมอกตอนเช้าก็ตรงนี้เลยครับกลางเต็นท์
วันนี้วันนี้กางเต็นท์กันเต็มที่เลย
ครับผม
บรรยากาศดีมากนะพูดถึงเนี่ย
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
ยิ่งดึกเดี๋ยวบรรยากาศก็ยิ่งลงเรื่อยๆครับผม
ผมว่าผมว่าเปิดรีสอร์ทแจ๋วเลยงานเนี้ย ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมงานข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับครับครับสวัสดีครับ
โอเค
เถิดนะถ้าพี่ทำไป อาบุญมีพบกันชาติใหม่ นะ
กี่ปีครั้งที่รอ ไอคิดว่าการนอกใจมันคักแท้บอ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาต้องนั่งกิน
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนแหละ เสียดายจัง เสียดายจั อ่ะต่อแถวมาค่ะ ขอทีละคนนะคะ ขอทีละคนนะคะ ทีละคนนะคะ ต่อแถวมาทีละคน อ่ะคนแรกชื่ออะไรคะ
เมาครับผม
ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ร้านเฮตีกระบี่เบอร์หนึ่งครับ
อ่ะจับค่ะ
แบงค์ห้าอยู่ตรงไหนครับ โอ้นี่มันเล็กแท้ โอ้ยร้อยเดียว อ่ะโชว์โชว์โชว์
ถ้าลงไปแล้วมาดูกองเงินคืนนะ เฮ้ย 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 ห้าหมื่นห้าแสนเลียวเฮ้ยใช่ไหม ห้าหมื่นเลียวแตกแล้ว เอ้า เอ้าตบมือหน่อยเอ้า มึงเต้นหรือเปล่าเมื่อกี้ เต้นเหงื่อออกเลยนะ ถ้ามึงได้ตังค์มึงต้องสัญญาว่ามึงจะไปซื้อยานอนหลับกินนะไอ้เหี้ย อ่า ค่ะ เผื่อเฮียตีจะใส่สปอนเซอร์ลงไปอีกในกล่อง เอ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวให้เฮียตีใส่ก่อนเฮียตียังไม่ยอมหย่อนเลย เอ อ้าว วันอ่าวันนี้นะคะก็เป็นวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเจ้าของร้าน นะเฮียตีกระบี่มือหนึ่งนะคะ อ้าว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  ซี อี โอ ซี อี โอ ใจเย็นลูก ซี อี โอ อ้าวซี อันนี้อยากแนะนำนะคะ ซี อี โอ ของหจก เอ็น พี Go Food นะคะ ผัวแอดมินที่ร้านเองค่ะผัวแอดมินที่ร้าน อ้าว อ่ะเชิญค่ะ สัญญาก่อนนะสี่ตาแต่จับได้ใบเดียว
เตรียมเฮหน่อยเตรียมเฮหน่อย
อ่ะหนึ่งเอาโอ้โอ้โอ้ เอาเอาห้าหมื่นเลี้ยวแตกอีกแล้วเอา เอาลองทางนี้ค่ะพี่เชอรี่เอาเอาไปเลย เอา เอาทำ work เอา โอเคเอาโอเคเอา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  อ้าวคนต่อไปค่ะคนต่อไปน้องตุลาค่ะน้องตุลา อ่ะน้องตุลา ไม่ไม่ต้องเต้นจับเลยไม่ให้เต้นแล้ว แทะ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 อ้าว มีเต้นได้ไหมเต้นไหมไม่เต้นอ่ะไม่เต้นลงเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะน้องนีค่ะน้องนีค่ะ น้องนีสามีอ่ะอันนี้ก็ชื่อน้องนีสามีตายนะคะ
ยังไม่ตายเหรอ
อ้าว อ่ะต่อไปค่ะน้องพิมพ์สามีไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ออสเมียนปะได โอเคค่ะออสเมียนปะได อ่ะไหนลองไหนลอง โยกหน่อยสิ อ่ะเฮียเอาแบงค์ยี่สิบออกด้วยอ่ะ เออมีที่ไหนเนี่ย เอาอ่า เออเออเออ ว้าวอ้าวไปเลยครับห้าหมื่นเลี้ยวไปแล้วครับ อ้าวเลี้ยงค่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงมาเลยค่ะเลี้ยงลำมาเลยค่ะลำอ่ะ ไม่มาขอให้มันได้ยี่สิบ
ยี่สิบเอาออกแล้วอ่ะ
ขอให้มันได้ยี่สิบเลี้ยง ไปไปไป เอามาแล้วสเน็กสเน็ก
คนมาทีหลังอย่าเพิ่งเสียใจยังอยู่
อ้า ว
แบงค์พันก็มี
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเค อันนี้แผนกขนส่งนะคะรถบรรทุกค่ะ บรรทุกอะไรมั่งคะเดี๋ยวตอบก่อนบรรทุกอะไร แน่ใจโอเคค่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะหนึ่งร้อยบาท อันนี้แผนกผู้รับเหมา อ่าจับเลยครับผู้รับเหมา โอ้โห อ่าต่อเลยค่ะ คิว ซี คิว ซี ไม่เอาเหรอมาเลยอ่ะ อ่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
น้องนะ
นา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 อ่ะไหนร่อนให้ดูก่อนไม่จับ
ไม่เป็นไรมันเห็นหมด มันเห็นหมดอะ
เอาเลยเอาเลย
เอาไปมาเลย ไม่จับนานว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกมึงเต้นไม่เป็นเอาใหม่ดิไหนบอกมึงร่อนไม่เป็นเอามึงร่อนให้ดูหน่อยอ่ะเออเออเออ เมื่อกี้บอก เต้นไม่เป็นอันนี้คืออันนี้ใครคะ ซื้อค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเทีย วันนี้พี่เทียมาเอาอะไรคะ
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ พี่พี่เทียจะเอากี่เลียวคะเนี่ย สองเลียวค่ะจับได้เลยอ่ะ โอ้
ศูนย์ไปตัวหนึ่ง
อดเอออด เต้นไหมเต้นไหมเต้นได้ไหมอ่ะจับอีกไหมให้เต้น ไม่เอาด้วยเต้นไหม อ่าอันนี้อันนี้ใครคะ แม่บ้านมีมีผู้ยังคะ ออดเมียนประดา โอเคนะคะคืนนี้ลากได้นะคะ ลากละห้าร้อยค่ะ เออแม่บ้านของหงหงค่ะ อ่ะอ่ะเต้นแล้วเต้นแล้วเอาเต้นเลยเอาเอาจะจับไปเอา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  เอาเอาเต้นมา เต้นเอา เอาจับไปเต้น เอาเอาเอา
มักน้อยมักน้อย ยังยืนยันนะยังอยู่
ทำอะไรได้มั่งคะหนู อ่ะเดี๋ยวหนูรอรอบพิเศษนะคะถ้าหนูสองคนไม่ขึ้นมาพี่จะตีให้นะหนู
อันนี้เก็บออกอีกนะ
อ่ะแบงค์ยี่สิบเก็บออกอีกแล้วค่ะคนต่อไปนะคะคนต่อไปนะคะผู้จัดการนะคะหจกอันอันนี้ทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวค่ะอ่ะเต้นก่อนค่ะขอเพลงหน่อยค่ะ อ่ะ power ค่ะ ได้ไหม power โอเคค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
พันยังมีอีกหลายใบครับ
โอ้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  โอ้ยอุ้ย เอาขอขออีกรอบนึงค่ะเอารอบหน่อยค่ะเอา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  อันนี้ขอบคุณค่ะ
เหลือใครอีก
อ่ะมาค่ะ
ผู้จัดการสวน
ผู้จัดการสวนนะคะ ไอ้บ้านสวนในฝันใช่ปะ
ผู้จัดการ
ฝันเป็นจริงไหม โอเคแบงค์พันจับไป เอาเลย เอาเลยเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ใบเท่าไหร่ โอ้สองร้อยเลยโอ้ทำดิป้าติ๊กป้าติ๊กป้าติ๊กแม่ครัวป้าติ๊กอ่ะ แอดมินคะแอดมินแบงค์พันยังอยู่ค่ะแอดมิน รอบสุดท้ายเดี๋ยวขึ้น อ่ะได้ อ่ะได้ค่ะอ้าวป้าติ๊กค่ะ อ้าว อ้าวอ้าว เฮ้อเฮ้อ อ้าว เออ โอ้แบง อ่ะได้เอามาเลยค่ะมาเลยค่ะพ่อบ้านใจกล้าค่ะมาค่ะอ่ะใครยังไม่ได้มาเลยค่ะ ใช่ โอ้ยมากับดวงป่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อบ้านพ่อบ้านใจกล้า อ่ะลูก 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 เอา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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้หนึ่งร้อยบาทค่ะ หมดยังคะรอบนี้หมดยังอ่ะหมดแล้วขอเชิญน้องหนูแดงกับน้องหนูเหลืองนะคะ
มาแล้วเด็ก
แล้วก็แอดมินนะคะแอดมินเพจร้านเฮียตี๋กระบี่มือหนึ่งนะคะเชิญข้างบนเวทีค่ะ ซี อี โอ ซี อี โอ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเอาตังค์มาเติมด้วย ซี อี โอ อ้าวมาแล้วอ้าวอ้าว มาอีกแล้วครับ อ่ะเติมแล้วนะคะนี่อันนี้นะ
อ่านี่นี่
อ่านี่นะคะนี่นะคะ อ่า อ่ะเดี๋ยวค่ะเขาบอกว่าเขาทำได้ทุกอย่างนะคะ ขอทาวเวิร์กเลยค่ะดนตรีทาวเวิร์กอะค่ะ ขอ เอวเธอเด้งเด้งอย่างเงี้ย แอด แอดมิน ได้ไหม อ๋ออ๋อโอเค อ่ะน้องหนูเหลืองอันนี้อะไรนะเจ้าของร้านอะไรออสิริทรัพย์นะคะแถมส้มโอในตลาดไอยาลาค่ะ แอดมินสู้เขาแอดมินสู้เขาโอ้ เอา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 
มันล้วงยังไงอ่ะ อ่าโอเค
โอ้ยสองใบ แอดมินก็ได้สองใบแต่แบงค์ไม่แอดมินหนูอะได้สองใบแต่แบงค์แอดมินสลักใบนี้ทิ้งแอดมินหันไปฟ้าแบงค์นี่มา เออยินดีกับแอดมินด้วยค่ะ เอาละพี่แอนแถดันแถดัน อ่าได้ข่าวว่าน้องแอนเต้นได้ อ้าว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 อุ๋งงงอุ๋งงงเอาจับใหม่ให้จับใหม่ค่ะอุ๋งงงอ่ะ เอาอุ๋งงงอุ๋งบอกพี่ทำอะไร น้องอ๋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 องมาแล้ว อ้าว เอ๊ะอันนี้พี่พี่อะไรนะชื่ออะไรนะ พี่แก้ม เอาเอาเอาแบงค์อะไรให้พี่แก้มดี เออเขาว่าพี่แก้มก็เต้นได้ เขาบอกพี่แก้มก็เต้นได้เอาดนตรีมาค่ะ อ้าวอ้าว ขอบคุณค่ะ
โอมมาเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรัก สิ้นสดใสแสนเศร้า ครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหสำหรับพวงมาลัยนะครับ อันนี้อันนี้ได้มาจากไหนครับบอส ครับผม
ไปขโมยแม่ยายมาครับ
โอ้แม่ยายมาอันนี้น่าจะเป็นปลากระป๋องสามแม่ครัวนะ โอ้ตายแล้ว โอ้โหขอบคุณมากครับเจ๊อือหือแบงค์ห้าร้อยน้ำตาจะไหล โอ้ยโอ้ยพี่เอ็มเอาเอาครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหเดี๋ยวนี้มันจะร้องให้ให้แบบทั้งคืนเลยนะ ร้องทั้งคืนเลย ร้องทั้งคืนเลยเจ๊ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม พอแฟนแต่งงานฉันเลยอด มีความช้ำหนัก ไปพักอยู่ลพบุรี โรงแรม
ชักไม่ค่อยดีนะพี่ตีมันก่อวอนแบบไม่ดี
อ้าว อันนี้ของขวัญของเจ้าภาพนะคะ อันนี้ได้ให้ไปแล้วนะของขวัญเจ้าภาพอ่ะของขวัญเอ่ออ่ะอันนี้ของขวัญอ่า
เออ
อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าภรรยาผู้ดูแลสวนอ่าแต่ว่าให้ได้แค่กล่องเดียว ให้ได้แค่กล่องเดียว อ้าว ถามใครได้ว่าอยากให้โหวตกล่องไหนอ้าวให้ได้แค่กล่องเดียวนะคะเรา
เฮ้ยอธิอธิษฐานให้ดีนะเว้ย
เราจะแกะกล่องที่เขาไม่เอาก่อน
ถ้าอธิษฐานไม่ดีคืนนี้ ได้ไม่ดีได้ของไม่ดีไปคืนนี้กูทิ้งเลย
อ้าวให้โหวตได้อ้าวถาม
ไม่ไม่เธอเลือกก่อนถ้าเธอเลือกดีฉันก็ทิ้งเธอเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของพ่อนะอันนี้ของ ของแม่ลิงอะ แต่ได้แค่กล่องเดียวอะถามถามเด็กๆ เอ็ม พี Go Food ได้นะถามพ่อได้ถามใครได้ ถามได้ถามได้ อันอันนี้คือเบอร์หนึ่ง อันนี้คือเบอร์สองอ่ะ อ่ะถามเอาเบอร์ไหนคะ อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วเป็นเครื่องชะตาตัดสินคืนนี้
ขอ อ้าว ขออนุญาตแกะกล่องนี้ก่อนนะคะ
ถ้าได้ไม่ดีทิ้งเลย
อนุญาตแกะกล่องนี้ก่อนนะคะ
ถ้าได้ไม่ดีทิ้งเลย
ขออนุญาตอ้าวพี่หนุ่มพี่หนุ่มแกะเอาเอาเอา
ทองแท่ง โอ้ยทองแท่งไม่เอาไม่เอาอะไรไม่รู้
โอ้ เอาอะไรวะอ้าวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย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 
เออเออแล้ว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 
เอาเอา
เออเออ มึงมึงเยอะแล้วกูน่ะตายหาแล้วกู
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะของขวัญปีใหม่โอเค้
โอ รอดตัวไป รอดจากการถูกทิ้ง
แทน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 ซีโอซีโอไหนซีโอเอางี้ซีโอให้ผู้ช่วยเลือกมั่งดีฝ่าซีโอ
เนี่ย ว่าจิบหายแล้วเกลือ
อันนี้อันนี้เธอเลือกไม่ดีแล้วก็ทิ้งเธอเหมือนกันเนี่ย
มาเถอะมวยปีมวยปีมวยปี
อ่ากูเลือกลำบากที่ไหม
อันนี้มวยอันนี้ปี
อ่าหา
มวยปีมวยปี
หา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 เชียร์กองเชียร์ก่อน
มวยปี
อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง
มวย อ้าวมวยปี
โอ้กูเลือกใครวะเนี่ยวะ เอาอันเนี้ยวะ
อ้าว
อันเนี้ย อันเนี้ย ทำไม เอาอันเนี้ย
อ้าว
ไอ้ตีบอกยังไม่ได้ โอ้ยค่อยชั่วหน่อยเว้ย
แล้วอันนั้นอ่ะ อ๋ออ๋อนี่เดี๋ยวให้ตาตาดูเอ้าพ่อ เอ้าเฮ้ย
อะไร
เอาแล้ว เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยลอตเตอรี่มาก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อเจอดึงหน่อย
เอาเอาเอาเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
โอ้ไม่รู้จักหมดแล้วนะ
เฮ้ย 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 ไอ้ ไอ้
เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เอาเอา เอ้า เอ้า
โอ้
อุ้ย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 
โอ้มีอีก
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณ ทุกท่าน จงทำงานด้วยความเต็มใจรักษาบริษัทพากันไปให้ถึงความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันต้องต้องพึ่งพากันนะเนาะ ลูกน้องเต็มใจลูกพี่ happy ลูกพี่ก็เต็มใจแล้วก็พากันไปแบบ happy happy เนาะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านโชคดีปีใหม่ทุกท่าน กินให้เต็มที่สามวันสามคืนสามวันสามคืน เจ๊ตีบอกเต็มที่เลยเจ๊เจ๊พิษบอกเต็มที่ในวาระดิถีคืนนี้คล้ายวันเกิดของพี่ตีผมก็ขอให้พี่ตีจง มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดในหน้าที่การค้าก็ขอให้รุ่งรุ่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนพาลูกน้องให้รุ่งเรืองขึ้นตลอดตลอดไป
อ่า เฮ้เชะ เฮ้พ่อ พ่อ พ่อลีลีลีคนไหนลีคนไหน
คิดเงินให้ได้ทอง
ลีคนไหนลีคนไหนลีลี
คิดทองให้ได้เงิน ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ่ะ มีคนฝากมาให้ ครับผมเชะ
ไปมีก็ลิ้นหัวใจไม่กันอย่าสนใจและกันและกันยืดตรงความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้
ครับขอบคุณครับก็ขอให้สนุก
เอ็นพีโก
ซี อี โอ เอ็น พี Go Food ค่ะ ปีปีไม่เคยทำเหี้ยอะไรแต่เงินได้ทุกเดือน บริษัทจะขาดทุนกำไร ซี อี โอ ได้แม่งทุกเดือน
โอ้ยเอาเปรียบชิบหายว่ะลูกสะใภ้กูเอาเปรียบแม่ผัวเนี่ย
ซีอี โอ ซี อี โอ ค่ะไม่ใช่แอดมิน
ตีโอไหนไอ้เนี่ยฮะไอ้นี่มันทำหาแล้ว
ใช่ไม่ใช่
นอนอย่างเดียว
อันนี้คือ ซี อี โอ ค่ะ อันนี้แอดมินค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาเอาตามนั้นเลยตามนั้นเลยตามนั้น
รักเขา
รักเขา เอา เอา อะไรวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่แล้วเรื่องข่าวลือที่เขาว่าพ่อมีกิ๊กเนี่ยมันจริงไหมคะ
โอ้ย
จริงไหมแอดมิน
บ้าไง
จริงไหมแอดมิน
รัก แอดมินพูดดีๆนะแอดมินถ้าพูดไม่ดี
จริงไหม
มีเรื่องนะ
จริงไหมแอดมิน
เอาเลยกู
แอดมินว่าไงเรื่องพ่อมีกิ๊ก
เฮ้ยลูกสะใภ้แต่มึงพูดไม่ดีกูไม่ให้กูบายกูนะ
แม่ก็มีแต่บ้านไม่มีที่ดินให้มึงนะมึง ห้าสิบห้าสิบคือ
เออเอาไปอีกร้อยหนึ่งพูดจาดี <laughs> พูดจาดี
อ่า สามพันทำอะสามพันทำอะไรเธอไม่ได้เลยเหรอ เอาบ้านไม่มีที่ดินคือไม่เอาคือเอาบ้าน
อันนี้มันคอนเทล พื้นพื้น
สามวันพอพอพร้อมเงินเดือนสามเดือน
เอ้ยเอาตกลงพ่อมีไหมคะ
อ้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กูอยาก กูอยากจะทีไปตกเวทีแล้วกัน
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรคะ
ไม่มี เออแค่นั้นแหละจบเลย
พองอ่าพองสวัยก็แค่ปากซอยใช่ไหมคะลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูเลยพื้นที่
โอเคค่ะ
พื้นที่ที่จะให้ลูกเขยอีกหนึ่งแปลงเอ้ย
ไม่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูพื้นที่เลย
อ่าเอกสารมียังครับที่ว่าเตรียมการโอนพรุ่งนี้ครับผม
นี่ โฉนดพร้อม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
หกไร่สองงาน หกไร่สองงานคอนเทลเออ
คุณพ่อไม่มีค่ะไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เฮ้ยโอ้ยพวกนี้งกชิบหายเลยว่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
งกงก
พ่อมีกิ๊กเปล่า
โอ้ยพวกนี้เห็นเงินเงินกันเลยว่ะ
พ่อมีกิ๊กหรือเปล่า
เราไม่ให้ตังค์ โอ้ยหัวเดียวกับทีมเรียบเลยเดียวกับทีมเรียบเลยเอ้ยหัวเดียวกับเทียมรีบเลยให้เรา เออมีใครรักกูเลย
เพลงเท่าไหร่เพลงเท่าไหร่
อ่ะ ยอมไหม
เพลงนี้กี่บาท
อันนี้หนึ่งหมื่นครับ
เพลงนี้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
เพลงละหมื่น
หนึ่งหมื่นครับผม ฮะเอาดีๆฮะเพลงอะไรก็ได้พี่ไม้ เอาเยอะเออเอา เอาเชิญนักเรียนนะครับเอา เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา นี่แหละ ตัวฉันคุกเข่า นี่แหละ หนึ่งหมื่นเอ้าใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นเร็วมาเร็ว เชื่อ ตัวแล้วทิ้งไป ปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ มันต้องอย่างนี้สิครับโอ้โหเอาเอาขอเลขบัญชีขอเลขบัญชีบัญชี ศูนย์หนึ่งสามสามห้าศูนย์ศูนย์หกแปดห้าป่ะไม่ใช่ใช่ไหม อ่าผลชนะเวชสำนิด โอนเลยโอนก่อนโอนก่อนค่อยร้อง ใช่ต้องโอนก่อน อ่ะกดเลขที่บัญชีก่อน ที่โด ไม่สั่นและตัดสิน ว่าฉันต้องถูก เอ้าเชอะเอ้า เอานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสีย ลืมว่าใครต้องเป็นใคร เชื่อ ที่เธอไม่เอา ดีครับขอบคุณนะครับผม ต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา เอ้า ให้เธอได้เขานะครับเออ ว่า ครับครับ โอเคเอ้าเมื่อกี้
บอกบอกกันสักคำ อยากให้ทำเท่าไร ฉันมีแค่นี้ที่ให้ ฉันมีเพียงใจ จริงจัง ให้เธอหมดแล้วทุกอย่างยังไม่พอ บอกบอกกันสักคำ อยากให้ทำเท่าไร ถ้าหากว่ามันยังน้อยเกินไป เท่าไร อีกสักเท่าไร ถึงจะพอ